สวัสดีครับกลับพบกับผม Toze Channel นะครับ วันนี้มาในรายการเจาะก่อนเกม Match Focus นะครับผม ก็มียูโรป้าลีกครับทำการแข่งขันกันในเกมสุดท้ายนะครับผมของรอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดที่ 6 แล้วนะครับผม ก็มาเริ่มที่กลุ่ม A เลยดีกว่านะครับ ก็มี CSKA โซเฟียครับ เจอกับโรม่ายังบอยเบิร์นเจอกับ CFR คลุช ก็โรม่าลอยลำไปแล้วนะครับ แต่ผมว่าโรม่ายังดีพอจะบุกชนะ CSKA โซเฟีย2ประตูต่อ1แล้วก็ยังบอยเบิร์นกับคลุชคู่นี้ตัดกันเองครับ ไม่ใครก็ใครครับตกรอบแน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็นยังบอยเบิร์นที่จะเข้ารอบไปนะโดยชนะ2ประตูต่อ1ครับผมเหนือคลุช แล้วก็กลุ่ม B ดันด็อกอาร์เซนอลไม่น่ามีปัญหาอาร์เซนอลจะบุกชนะดันด็อกนะกับ 15 คะแนนที่เขามีอยู่จะเก็บเป็น 18 คะแนนเต็มครับชนะทั้ง 6 เกมรวด นะบุกชนะสัก 2-1 แล้วกัน นะครับราปิดเวียนากับโมก็เสมอกันหรือโมชนะครับโมไม่มีแพ้ นะครับผม 9 คะแนนที่เหนือกว่าราปิดเวียนาจะทำให้เขาฉีกหนีไป 12 แต้มแล้วก็เข้ารอบได้สำเร็จ นะครับผมบุกชนะสัก 2-1 แล้วกัน ส่วนกลุ่ม C เลเวอร์คูเซ่นกับสลาเวียปรากแต้มเท่ากันครับที่ 12 คะแนน ก็น่าจะเป็นห้างขายยาครับที่จะเอาชนะไปได้ น่าจะสัก 2-0 เลเวอร์คูเซ่นชนะ 2-0 ครับ แล้วก็ ฮาโปเอลเบียเชว่ากับนีสเสมอกัน 1-1 นะครับหรือนีสชนะ 1-0 นะครับนีสไม่มีแพ้ แต่ไม่มีผลหรอกตกรอบทั้งคู่กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว เล่นให้จบตามโปรแกรมเท่านั้นเอง กลุ่ม D ครับเลชพอชนันกับเรนเจอร์จะเป็นเรนเจอร์ครับที่ฟอร์มดีมากๆช่วงนี้ของสตีเวนเจอราร์ดจะบุกชนะเลชพอชนัน2ประตูต่อ0 11 คะแนนจะหนีไป14เบนฟิก้าเจอกับลีแอช ลีแอชน่าจะบุก ไม่น่าจะบุกหรอก เบนฟิก้าจะบุกไปชนะลีแอช2-1 นะครับโอเคก็ 14 แต้มเท่ากันก็เข้ารอบทั้งคู่แหละยิงไม่มีผลแล้วกลุ่มนี้ลอยลำไปแล้ว กลุ่ม E ครับ PAOK กับแคนาดา นะครับก็น่าจะเป็นแคนาดาจะบุกชนะ PAOK 2-1 นะครับแล้วก็ PSV กับโอโมเนนิโกเซียไม่น่ามีปัญหา PSV ชนะแน่นอน 2-0 นะแล้วก็แคนาดากับ PSV ก็จะเข้ารอบส่วนกลุ่ม F ครับลิเยกาจะแพ้อักมา 1-3 นะครับอักมาจะเป็น 11 คะแนนและนาโปลีโซเซดาคู่นี้วัดใจ น่าจะเสมอกันโอ้โหลุ้นกันยาวๆครับไม่นาโปลีโซเซดาอักมาครับมีทีมหนึ่งตกรอบแน่นอน นะครับผม หมดเวลาช่วงนี้ก่อนพบกันใหม่ช่วงหน้าช่วงนี้บ้างก่อน สักครู่นึงครับ